สวัสดีเพื่อนทุกคนนะดื้อเที่ยวเก่งจังนะ ตอนนี้ดื้อก็อยู่ที่จังหวัดชัยนาทเหมือนเดิมมาแล้วก็วันนี้ตั้งใจที่จะพาเที่ยวที่จังหวัดชัยนาทกัน คลิปก่อนเนี่ยเราพาไปเที่ยวในตัวอำเภอเมืองมานะฮะแล้วสุดท้ายเราก็พามาจบที่เขื่อนเจ้าพระยา และวันนี้เราก็มาเริ่มต้นกันที่เขื่อนเจ้าพระยาเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยจะตั้งอยู่ระหว่าง 2อำเภอด้วยกันนะก็คือตัวอำเภอเมืองแล้วก็ตัวอำเภอสรรพยา อาทิตย์ที่แล้วไปเที่ยวในตัวอำเภอเมืองมาแล้ว คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวที่อำเภอสรรพยากันนะฮะ จุดที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ยเดิมทีก็เคยเป็นที่ตั้งของวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชัยนาทชื่อว่าวัด
กรุณานะฮะ
แต่พอมีการสร้างเขื่อนเจ้าพระยาขึ้นเนี่ยก็เลยมีความจำเป็นต้องย้ายวัดเนี่ยไปอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากตรงนี้นะ ส่วนบริเวณนี้เนี่ยที่ยังคงรักษาไว้ก็คือพระอุโบสถเก่านะแล้วก็เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อหิน พระพุทธรูปสำคัญอีกองค์หนึ่งของจังหวัดชัยนาทนะฮะที่สำคัญเนี่ยหลวงพ่อหินก็เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะฮะหลายๆคนก็มากราบไหว้ขอพรบนบานศาลกล่าวกัน ซึ่งเราเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยมาบนบานที่นี่แล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะส่วนด้านในของพระอุโบสถเนี่ยจะเป็นอย่างไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมกันนะฮะ
สำหรับพระอุโบสถเก่าวัดกรุณาหรือว่าโบสถ์หลวงพ่อหินอย่างที่คนชัยนาทรู้จักเนี่ยก็จะตั้งอยู่ในบริเวณของเขื่อนเจ้าพระยาแต่ว่าเป็นฝั่งของอำเภอสรรพยานะฮะถูกสร้างขึ้นราวๆปีพ.ศ. 2400 หรือว่าช่วงปลายรัชกาลที่ 4 จนเมื่อปีพ.ศ. 2496 กรมชลประทานได้มีโครงการสร้างเขื่อนเจ้าพระยาขึ้น จึงจำเป็นต้องย้ายวัดกรุณาไปอีกที่หนึ่งนะแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่นะฮะส่วนพระอุโบสถกับหลวงพ่อหินเนี่ยก็ยังคงรักษาไว้ตรงนี้นะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับชาวเขื่อนเจ้าพระยา และแน่นอนนะว่าหลวงพ่อหินองค์นี้เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะหลายๆคนเนี่ยก็จะมากราบไหว้ขอพรกัน และหลายๆคนเนี่ยก็จะมาบนบานศาลกล่าวกันเลยนะฮะและส่วนใหญ่เนี่ยก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ วิธีการบนเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะฮะก็แค่จุดธูป21 ดอกแล้วก็ไปขอหลวงพ่อที่กลางแจ้งบริเวณใบเสมาที่อยู่ด้านหน้าพระอุโบสถตรงนี้เลยนะฮะ พระพุทธมหาศิลาหรือว่าหลวงพ่อหินเนี่ยเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 700 ปีนะฮะสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นนะฮะแต่ว่ามีการบูรณะปฏิสังขรณ์ก็เลยทำให้พุทธลักษณะเนี่ยเปลี่ยนไปมากพอสมควรสำหรับองค์พระเนี่ยเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยจำหลักด้วยหินทรายสีขาวถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปหินทรายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดชัยนาทนะฮะเดิมทีเนี่ยตรงนี้ก็เป็นแค่วัดร้างนะฮะต่อมาก็ได้มีการสร้างวัดสร้างพระอุโบสถคลุมองค์พระเอาไว้ในภายหลังนะส่วนเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราก็คงจะบอกได้แค่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะแต่อย่างน้อยก็มีเครื่องยืนยันได้อย่างหนึ่งนะฮะก็คือไข่ต้มที่คนเอามาแก้บนนี่แหละฮะเราก็จะเห็นได้ว่ามีมาตั้งอย่างเงี้ยทุกวันเลยส่วนในอนาคตเนี่ยถ้าใครอยากจะมากราบสักการะหลวงพ่อหินเนี่ยก็สามารถมาได้ทุกวันนะฮะโดยพระอุโบสถเนี่ยจะเปิดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาในช่วงเช้าแล้วก็ปิดตอนเวลา 16 นาฬิกาในช่วงเย็นส่วนการเดินทางมาที่นี่เนี่ยถ้าเกิดเราขับรถมาจากตัวเมืองชัยนาทก่อนที่จะถึงสะพานข้ามเขื่อนเจ้าพระยาไปเนี่ยเราจะเห็นป้ายทางเข้าพระอุโบสถบริเวณคอสะพานนะฮะซึ่งทางเข้านี้จะอยู่ตรงข้ามกับบ้านพักรับรองเขื่อนเจ้าพระยานะฮะก็สามารถสังเกตเห็นได้ง่ายๆเลย
ใกล้ๆกับเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยก็จะมีร้านอาหารชื่อดังอยู่ร้านหนึ่งนะชื่อว่าร้านต้นตะขบนะ เมนูที่เด็ดที่สุดของที่นี่ก็คือผัดไทยนะเป็นที่โด่งดังแล้วก็หลายๆคนที่มาที่จังหวัดชัยนาทเนี่ยก็ตั้งใจที่จะมากินผัดไทยที่ร้านนี้นะฮะ
สำหรับร้านผัดไทยต้นตะขบเนี่ยก็จะอยู่ในละแวกของตลาดบางกระเบื้องนะฮะจริงๆแล้วก็อยู่ไม่ได้ไกลจากเขื่อนเจ้าพระยาเลยนะขับรถมาประมาณนาที2นาทีก็ถึงแล้วสมัยก่อนเนี่ยร้านก็อาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะแต่ว่ามีกิมมิคที่สำคัญก็คือมีต้นตะขบอยู่หน้าร้านดังนั้นก็เลยเรียกกันติดปากว่าร้านผัดไทยต้นตะขบซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็นร้านที่มีชื่อเสียงอีกร้านหนึ่งในจังหวัดชัยนาทนะสำหรับเครื่องการันตีความอร่อยของร้านนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นประกาศนียบัตรที่ติดอยู่ที่หน้าร้านนะฮะรวมไปถึงภาพบุคคลที่มีชื่อเสียงอีกหลายๆท่านนะที่ได้มีโอกาสแวะเวียนมาที่ร้านนี้ส่วนเราเนี่ยก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรนะแต่ว่ามาร้านนี้ค่อนข้างบ่อยนะเวลาที่หิวผัดไทยและแน่นอนนะว่ามาครั้งนี้เราก็ไม่พลาดที่จะสั่งเป็นผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดซึ่งเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของร้านนี้นะฮะแต่นอกจากผัดไทยแล้วเนี่ยร้านนี้เขาก็มีชื่อเสียงเกี่ยวกับอาหารที่เป็นเมนูปลาด้วยนะเพราะว่าตลาดบางกระเบื้องนี่ก็เป็นตลาดปลาแม่น้ำที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชัยนาทด้วยนะฮะแต่ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือขนมถ้วยที่วางอยู่บนโต๊ะนี่นะฮะขนมถ้วยร้านนี้ผลิตจากน้ำตาลโตนดแท้ 100% นะซึ่งแหล่งผลิตก็จะอยู่ในอำเภอสรรพยานี่แหละถ้าถามว่ารสชาติผัดไทยของร้านนี้เป็นไงบ้างเนี่ยเราก็คงบอกได้แค่ว่าอาจจะไม่ได้เด็ดดวงเท่ากับร้านที่อยู่ที่กรุงเทพหรือว่าเพชรบุรีนะฮะแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบอาหารรสหวานจัดแบบเราเนี่ยร้านนี้รสชาติถือว่าใช้ได้เลยนะเพราะว่าเขาจะปรุงออกมาแบบกลมกล่อมนะรสชาติพอดีพอดีไม่ได้โดดไปทางใดทางหนึ่งส่วนถ้าใครอยากจะมาลองชิมเนี่ยก็สามารถมาได้นะฮะร้านเปิดตั้งแต่ 9 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกา ร้านปิดทุกวันพฤหัสนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราต้องขอกินผัดไทยที่สั่งมาก่อนนะมัวแต่โมนะตอนนี้เส้นผัดไทยติดกันเป็นก้อนแล้วแล้วเดี๋ยวพอกินเสร็จทั้งคาวทั้งหวานเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันต่อที่ตลาดเก่าสรรพยานะฮะ
ตอนนี้ดื้อก็มาอยู่ที่หน้าโรงพักเก่ารศ120ภายในตลาดเก่าอำเภอสรรพยาแล้วนะฮะ โรงพักแห่งนี้เป็นอาคารโบราณที่มีอายุมากกว่า 100 ปีนะ สร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 ก็ถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งภายในจังหวัดชัยนาทและก็อำเภอสรรพยานะฮะ
สถานีตำรวจเก่าหรือว่าโรงพักเก่าแห่งนี้ตั้งอยู่ในตลาดเก่าของอำเภอสรรพยานะฮะสร้างขึ้นในรศ120หรือว่าปีพ.ศ. 2444 ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ดังนั้นอายุของอาคารหลังนี้ก็เท่ากับ 120 ปีแล้วนะฮะ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นโรงพักที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เหลืออยู่ในประเทศไทย นอกจากนี้โรงพักแห่งนี้ยังได้ใช้เป็นต้นแบบของโรงพักสามแยกในงานอุ่นไอรักคลายความหนาวเมื่อปีพ.ศ. 2561 ด้วยนะฮะและในปัจจุบันโรงพักแห่งนี้ก็ได้รับการบูรณะให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชัยนาทกลายเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวในนิยมมาถ่ายรูปกันนะฮะด้านในของโรงพักตอนนี้ก็ถูกจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นจัดแสดงข้าวของต่างๆรวมไปถึงเอกสารที่ถูกใช้ในสมัยนั้นถ้าใครอยากเห็นใบแจ้งความในสมัยรัชกาลที่ 7เนี่ยที่นี่ก็มีเก็บรักษาไว้ให้ได้ชมกันนะฮะแต่ว่าสภาพก็อย่างที่เห็นนะฮะว่ามันก็จะมีผุพังไปบ้างตามกาลเวลาแต่ว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยก็ยังพอสามารถที่จะอ่านได้รู้เรื่องนะฮะรวมไปถึงที่นี่ยังมีการจัดแสดงหีบใส่อาวุธและก็ลูกกระสุนโบราณโต๊ะและก็เก้าอี้ที่ใช้รับแจ้งความร้องทุกข์จากชาวบ้านของร้อยเวรในสมัยนั้นตู้ใส่เอกสารแล้วก็พัสดุที่เคยถูกใช้งานจริงๆนะฮะซึ่งถ้าใครอยากเห็นของจริงเนี่ยก็สามารถเข้ามาชมกันได้ที่นี่เท่านั้นนะนอกจากนี้ภายในพิพิธภัณฑ์ยังจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายเก่าในสมัยอดีตที่ยังเก็บรักษาไว้อย่างดีนะฮะซึ่งภาพถ่ายเหล่านี้ก็ได้จากการรวบรวมภาพถ่ายสะสมของคนเฒ่าคนแก่ที่อาศัยอยู่ในตลาดเก่าสรรพยาแห่งนี้นี่แหละและหนึ่งในภาพเหล่านี้ก็จะมีภาพของที่ว่าการอำเภอหลังเก่าซึ่งถูกรื้อถอนไปแล้วนะฮะเสียดายนะถ้าเกิดอาคารหลังนี้ยังอยู่เนี่ยก็น่าจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของอำเภอสรรพยาแน่นอนนอกจากนี้ก็ยังมีภาพถ่ายที่สำคัญอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับอำเภอสรรพยาให้ได้ชมกันด้วยนะไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จมาเปิดเขื่อนเจ้าพระยาหรือว่าจะเป็นภาพถ่ายที่ย้อนไปในสมัยที่เสด็จมาทรงเยี่ยมการก่อสร้างเขื่อนก็มีให้ชมเช่นกันนะและภาพถ่ายที่สำคัญอีกชุดหนึ่งก็คือภาพถ่ายที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสต้นที่อำเภอสรรพยาซึ่งเป็นภาพถ่ายที่สำเนามาจากกรมศิลปากรอีกทีหนึ่งนะฮะ
ด้านหลังที่เห็นอยู่นี้นะฮะก็เป็นภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สมัยที่เสด็จประพาสต้นมาที่อำเภอสรรพยาแห่งนี้นะฮะในรศ125 ก็เป็นภาพที่บอกเล่าเรื่องราวของวิถีชีวิตของชาวสรรพยาในสมัยนั้นรวมไปถึงอาคารบ้านเรือนต่างๆนะฮะก็ถือว่าเป็นข้อมูลแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆที่อยากให้มาชมกันนะฮะ
สภาพบ้านเรือนของคนสรรพยาในสมัยก่อนเนี่ยก็จะตั้งอยู่ตามแนวริมแม่น้ำเจ้าพระยาซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ เพราะว่าการคมนาคมการเดินทางขนส่งในอดีตเนี่ยก็จะใช้เส้นทางเรือเป็นหลัก ซึ่งในจังหวัดชัยนาทเองเนี่ยก็จะมีชุมชนโบราณตลาดเก่าแบบนี้อยู่หลายที่นะฮะ แต่ที่ตลาดเก่าอำเภอสรรพยาแห่งนี้ก็คงจะเป็นเพียงไม่กี่ที่ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์บ้านเรือนเก่าๆไว้อย่างชัดเจน ตลาดเก่าสรรพยาแห่งนี้ก็คงจะเหมือนกับตลาดเก่าหลายๆที่ที่กระจายตัวกันอยู่ตามริมแม่น้ำในพื้นที่ราบลุ่มภาคกลางที่เราสามารถเห็นกันได้ทั่วๆไปนะฮะ ก่อนที่จะมีชาวจีนอพยพมาอาศัยอยู่บริเวณนี้ก็จะมีเพียงชาวไทยพื้นถิ่นที่อาศัยกันอยู่กระจัดกระจาย ปลูกบ้านห่างๆกันประกอบอาชีพทำนาเลี้ยงสัตว์หาปลาใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย แต่เมื่อมีชาวจีนเข้ามาอาศัยก็เริ่มมีการสร้างชุมชนห้องแถวริมแม่น้ำประกอบอาชีพรับจ้างบ้างค้าขายบ้าง จนนานวันเข้าทั้งสองวัฒนธรรมก็กลมกลืนกลายเป็นหนึ่งเดียวอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ซึ่งลักษณะการผสมผสานทางวัฒนธรรมเช่นนี้เราก็จะสามารถเห็นกันได้ทั่วๆไปในประเทศไทยนะฮะ ชื่ออำเภอสรรพยาเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับตำนานการเกิดภูเขาลูกหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอเท่าไหร่นะฮะ ชื่อว่าเขาสรรพยา เขาลูกนี้มีที่มาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นะตอนที่พระลักษณ์ถูกหอกโมคศักดิ์ของกุมภกัน พระยาพิเภกเห็นว่าพระลักษณ์ยังไม่ตายจึงทูลกับพระรามให้สั่งหนุมานเหาะไปเอาต้นสังกรณีตีชวาที่เขาอาวุธมารักษา แต่เมื่อมาถึงเขาอาวุธเนี่ยเจ้าต้นสังกรณีตีชวาก็ไม่ยอมมากับหนุมานด้วยนะฮะ หนุมานก็เลยหักเขาอาวุธครึ่งลูกนะฮะแบกแล้วก็เหาะกลับมา ซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็จะมีเศษของเขาอาวุธบางส่วนเนี่ยหักลงมาด้วยนะ ส่วนหนึ่งเนี่ยหักหล่นลงไปที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะกลายเป็นเขาสมอแคลง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยหักหล่นลงไปที่จังหวัดลพบุรีนะฮะกลายเป็นเขาสมอคอน เมื่อหนุมานเนี่ยเหาะมาถึงชัยนาทนะฮะก็รู้สึกหิวน้ำเห็นว่ามีชาวบ้านอยู่ก็เลยจะมาขอน้ำกิน ชาวบ้านเห็นว่าหนุมานเป็นแค่ลิงนะฮะก็เลยไม่ยอมเอาน้ำให้หนุมานโมโหนะฮะก็เลยหักเขาส่วนหนึ่งขว้างออกไป และสาปผู้คนในละแวกนี้ว่าต่อให้เขาลูกนี้มีสมุนไพรที่เป็นยาขนานดีแค่ไหน ก็ขอให้ชาวบ้านที่นี่ไม่สามารถนำสมุนไพรเหล่านี้มาใช้เป็นยารักษาโรคใดๆได้เลย ซึ่งนั่นก็เลยทำให้บริเวณแถวๆนี้เนี่ยมีชื่อว่าเมืองสาปยา แล้วก็เพี้ยนมาเป็นสรรพยาจนถึงปัจจุบันนะฮะ แต่นั่นก็เป็นแค่ตำนานพื้นถิ่นที่เล่าสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนนะ ซึ่งในพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีตำนานในทำนองเดียวกัน แต่ว่าเล่าต่างแบบกันออกไปก็แล้วแต่พื้นที่นะฮะ ในสถานการณ์ปกติเนี่ยตลาดเก่าสรรพยาก็จะมีการจัดถนนคนเดินทุกวันเสาร์อาทิตย์ช่วงต้นเดือนนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คงต้องงดไปสักระยะใหญ่ๆเลยนะฮะ ก็ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างที่เราทราบกันดีเลยนะ
ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างตามกาลเวลานะ แต่ว่าตลาดเก่าสรรพยาแห่งนี้ก็ยังคงกลิ่นอายของเมื่อ 100 กว่าปีที่แล้วอย่างครบถ้วนนะฮะ ภายในตัวอำเภอสรรพยาเนี่ยยังเป็นที่ตั้งของวัดเก่าอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยนาทนั่นก็คือวัดสรรพยานะฮะ ที่วัดแห่งนี้นะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางกราบพระบรมศพนะ ซึ่งมีไม่กี่องค์ภายในประเทศไทยนะ แต่ว่าลักษณะของพระพุทธรูปปางเนี่ยจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมกันนะฮะ
การเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ยากนะฮะ ถ้าขับรถมาจากเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยก็ให้ใช้ถนนหมายเลข 311 ชัยนาทสิงห์บุรีระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตรก็จะถึงแล้ว หรือว่าจะนั่งรถตู้สายหมอชิต 2 วัดสิงห์มาลงที่ตัวตลาดเลยก็ได้นะฮะ ถ้าใครอยากจะมาชมวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนชัยนาทแบบนี้เนี่ยก็สามารถมาชมกันได้เลยนะ ชาวชัยนาทยินดีต้อนรับฮะ
ตอนนี้ดื้ออยู่ที่วัดสรรพยาแล้วนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเดินจากตลาดมาถึงวัดเนี่ยก็ไม่ได้ไกลนะ แต่ว่าอากาศมันร้อนนะ ก็เลยตัดสินใจขับรถวนมาที่วัดแทน วัดนี้เนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะฮะ อายุอานามก็น่าจะหลายร้อยปีแล้ว และที่นี้ก็ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางกราบพระบรมศพนะ ซึ่งคิดว่าน่าจะมีไม่กี่ที่ในประเทศไทยนะที่มีพระพุทธรูปปางนี้
วัดสรรพยาแห่งนี้เดิมก็เคยเป็นวัดร้างที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะฮะ ต่อมาได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นอีกครั้งในปีพ.ศ. 2400 ซึ่งตรงกับช่วงปลายรัชกาลที่ 4 เดิมชาวบ้านเรียกกันว่าวัดเสาธงหินหรือว่าวัดวังหิน และจึงได้เปลี่ยนมาเป็นชื่อวัดสรรพยาในปีพ.ศ. 2495 ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่ 9 วัดสรรพยาแห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางกะพระบรมศพ ซึ่งเป็นปางที่หาชมได้ยากมากๆนะฮะ เท่าที่เราจำได้เนี่ยก็จะมีที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกหรือว่าวัดใหญ่ กับอีกที่หนึ่งก็คือวัดอินทารามบางยี่เรือนะฮะ แต่ว่าที่นี่ก็จะพิเศษกว่าที่อื่นนิดนึงตรงที่ว่าเราสามารถมองเห็นพระบรมศพจำลองที่อยู่ในหีบพระศพได้จากกระจกที่ติดตั้งอยู่ด้านบนเลยนะ ซึ่งก็น่าจะเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่สามารถมองเห็นได้ขนาดนี้ พระพุทธรูปปางนี้คือการจำลองเหตุการณ์วันอัฐมีบูชา หรือวันที่ 8 หลังจากที่พระพุทธองค์ดับขันธ์ปรินิพพาน หรือก็คือวันถวายพระเพลิงพระบรมศพนั่นเอง ในพุทธประวัติกล่าวว่าเมื่อถึงพิธีการถวายพระเพลิงจริง กลับไม่สามารถจุดไฟให้ติดได้ ด้วยเหตุว่าเทวดาทั้งหลายมีความประสงค์ให้พระมหากัสสปะซึ่งกำลังเดินทางมาได้กราบพระบรมศพเสียก่อน เมื่อพระมหากัสสปะมาถึงพระบาทของพระพุทธองค์ก็ได้ยื่นออกมานอกหีบให้พระมหากัสสปะได้กราบเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ไฟจะลุกโชติช่วงขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีใครจุดเลย สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งซึ่งอยู่ด้านนอกของพระวิหารน้อยนั่นก็คือพระฉายหรือว่าพระพุทธฉายนะฮะ มีลักษณะเป็นประติมากรรมนูนต่ำซึ่งอยู่ในซุ้มรูปกลีบบัวด้านนอกฝั่งตะวันออกของตัวพระวิหารน้อย ซึ่งพระฉายนี้จำลองมาจากเหตุการณ์ตอนที่พระพุทธเจ้าประทับเงาของพระองค์บนหน้าผาที่เขาคาตกะดินแดนสุวรรณภูมิ เพื่อให้พระคาตกะและพุทธศาสนิกชนได้ใช้เป็นสิ่งสักการะแทนพระองค์ ซึ่งดินแดนสุวรรณภูมิที่ว่านั่นก็คือประเทศไทยในปัจจุบัน และพระฉายหรือว่าพระพุทธฉายของจริงก็อยู่ที่วัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรีนั่นเองนะฮะ จุดอื่นๆที่น่าสนใจภายในวัดสรรพยาเนี่ยนอกจากวิหารน้อยแล้วก็ยังมีศาลาพระพุทธซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของกลุ่มพระพุทธรูปปูนปั้นศิลปะอู่ทอง แต่ว่าเราไม่มั่นใจนะว่าพระพุทธรูปเหล่านี้มีความเก่าแก่มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าไม่มีข้อมูลอะไรบอกไว้เลยจริงๆ และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มพระเจดีย์เก่า ซึ่งว่ากันว่าเป็นพระเจดีย์ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะฮะ และในปัจจุบันโบราณสถานต่างๆ ภายในวัดสรรพยาแห่งนี้ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของกรมศิลปากรเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งเราเชื่อว่าอีกไม่นานโบราณสถานเหล่านี้ก็จะได้รับการดูแลและพัฒนาให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดชัยนาทอีกแห่งหนึ่งอย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนในอนาคตถ้าใครอยากจะมาเที่ยวตามเราเนี่ยก็สามารถมาได้ทุกวันนะ วัดจะเปิดให้เข้าชมวิหารน้อยตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึง 4 โมงเย็น แต่ว่าตอนนี้ก็เกือบจะบ่ายโมงแล้วนะฮะ เรายังไม่มีคาเฟอีนตกถึงท้องเลย งั้นเดี๋ยวก่อนกลับบ้านเนี่ยเราพาไปเที่ยวชมคาเฟ่เจ๋งๆบรรยากาศดีๆกลางทุ่งนากันดีกว่านะ ได้ยินมาว่าเขาเพิ่งดำนารอบใหม่ไปไม่นานบรรยากาศน่าจะดีมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตถ่ายงานเก็บรายละเอียดสักแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวตามเราไปเที่ยวกันต่อได้เลยนะ
ขับรถจากตลาดเก่าสรรพยาย้อนมาทางเขื่อนเจ้าพระยาไม่ไกลนะฮะก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆเลยนะว่าร้านกาแฟกลางทุ่ง จากตรงป้ายใหญ่ตรงนั้นก็ขับรถตามป้ายมาเรื่อยๆนะฮะก็จะเจอกับร้านกาแฟที่ชื่อว่าร้านเฟรนคาเฟ่นะเป็นร้านกาแฟกลางทุ่งนาที่บรรยากาศดีมากๆนะฮะเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมกัน
ร้านกาแฟแห่งนี้ชื่อว่าร้านเฟลนคาเฟ่นะฮะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันในนามของร้านกาแฟกลางทุ่ง ด้วยความที่ร้านกาแฟแห่งนี้เป็นร้านกาแฟกลางทุ่งนาแห่งแรกของจังหวัดชัยนาทนะฮะ ทุกคนก็เลยเรียกกันแบบนี้จนติดปาก แล้วก็ไม่มีใครเรียกชื่อจริงๆของที่นี่อีกเลย ส่วนเมนูของที่นี่ก็จะมีขายทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะฮะ แต่ถ้าเป็นเมนูกาแฟเนี่ยก็จะเป็นกาแฟพื้นฐานทั่วไปที่ร้านกาแฟควรจะมี ส่วนที่เราอยากแนะนำเนี่ยก็เป็นเมนู signature ของร้านนะฮะชื่อว่ากาแฟกลางทุ่ง base มันก็คืออเมริกาโน่ที่เปลี่ยนจากใส่น้ำเชื่อมมาเป็นใส่น้ำตาลโตนดแทนนะฮะด้วยความที่แถบๆนี้เป็นแหล่งผลิตน้ำตาลโตนดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชัยนาทดังนั้นก็ไม่แปลกที่หลายๆร้านจะนำเอาน้ำตาลโตนดมาเป็นส่วนผสมที่สำคัญของเมนูนะ อย่างที่บอกไปนะฮะว่าที่ร้านเนี่ยเขาเพิ่งดำนารอบใหม่ไปได้ไม่นานบรรยากาศมันก็จะเขียวๆอย่างที่เห็นนี่แหละฮะแต่ถ้าเรามาช้ากว่านี้อีกสักนิดนึงนะสักประมาณเดือนตุลาคมหรือว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยบรรยากาศมันก็จะยิ่งเขียวกว่านี้อีกนะสำหรับสถานที่เนี่ยทางร้านก็ได้จัดซุ้มไม้ไผ่ให้ลูกค้าได้นั่งชมวิวทุ่งนาสวยๆอย่างใกล้ชิดแบบนี้เลยนะฮะนอกจากนี้ทางร้านก็ยังได้จัดมุมถ่ายรูปไว้ให้เรามาโพสท่าสวยๆกันมากมายหลายจุดเลยอย่างเช่นมุมบันไดสวรรค์นี้นะฮะจริงๆหลายๆที่ก็มีบันไดแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าในฐานะคนชัยนาทที่ตอนนี้ไม่สามารถไปไหนได้เลยนะบันไดสวรรค์ของที่นี่ก็ช่วยให้เราได้มีภาพสวยๆอัพลง IG กับเขาได้บ้างนะฮะ มัวแต่ถ่ายรูปเพลินนะกลับมาอีกทีกาแฟจะละลายหมดแล้วยังไงก็ไม่ต้องรีบไปถ่ายรูปแบบเราก็ได้นะฮะมากินกาแฟให้หมดก่อนแล้วค่อยออกไปถ่ายกาแฟกลางทุ่งแก้วนี้บอกเลยนะฮะว่าหอมหวานสดชื่นมากๆกาแฟก็ดีบรรยากาศก็เจ๋งแบบนี้เนี่ยถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดชัยนาทเราขอแนะนำร้านนี้ให้เป็นตัวเลือกในการมานั่งชิลอีกที่เลยนะฮะ
สำหรับด้านหลังที่เห็นนี่ก็คือร้านอีกร้านหนึ่งนะชื่อว่าร้านเบสสเต็กนะฮะเป็นร้านสเต็กที่รสชาติดี แล้วก็บรรยากาศดีอย่างที่เห็นนะก็เป็นบรรยากาศกลางทุ่งนาเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้คอนเซปต์ของเราคือเที่ยวตัวอำเภอสรรพยาใช่ไหมฮะแต่ว่าร้านเบสสเต็กเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งของอำเภอสรรคบุรีนะมันเป็นเขตรอยต่อนิดเดียวนะหลังสะพานอันนี้ไปนิดเดียวอ่ะก็คือเป็นเขตของอำเภอสรรคบุรีแล้วดังนั้นโอกาสหน้าเนี่ยถ้าเราได้ทำคลิปเที่ยวที่อำเภอสรรคบุรีเนี่ยเราก็จะพามารีวิวที่ร้านเบสสเต็กอย่างแน่นอนนะฮะส่วนวันนี้นะฮะคลิปเที่ยวอำเภอสรรพยาเราก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะฮะ
สำหรับช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีเป็นพิเศษนะฮะใครที่มีคิวสำหรับฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปตามนัดนะหลังจากมีการคลายมาตรการล็อกดาวน์เนี่ยเราจะได้เดินทางกันอย่างสะดวกไม่มีปัญหาติดขัดใดๆนะฮะ สุดท้ายนี้ฝากไว้เช่นเดิมนะฮะอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะเวลามีคลิปใหม่มาลงเนี่ยคุณก็จะได้รับชมก่อนใครเลยสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมนะฮะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีนะฮะ